จงกล่าวอารัมภกถา แสดงเหตุแห่งการปรากฏขึ้นของพระอภิธรรมและคำแปล Paricchattakamūlamhi paṇḍukambalanāmake silāsane sannisinnō ādicco va yugandhare cakkavāḷasahassehi dasahāgamma sabbaso sannisinnena devānaṃ gaṇena parivārito mātaraṃ pamukhaṃ katvā tassā paññāya tejasā abhidhammakathāmaggaṃ devānaṃ sampavattayi. พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนศิลาอาสน์ ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณี ชื่อปัณฑุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภาค ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาล ได้พากันมาประชุมเฝ้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงกระทำสันตุสิตเทวบุตร ซึ่งเคยเป็นพุทธมารดาให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แก่เทพยดาและพรหมเหล่านั้น ติดต่อกันตลอดพรรษากาล ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ